สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook นะครับพร้อมทั้ง ทีมงานชาวสิงห์บรรทุกทุกๆท่านนะครับ ผมสร้างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุกรถหกล้อ ทุกชนิดนะครับ ก่อนอื่นเลยกะฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเนี่ยนะครับบอว่าสิเป็นทาง Facebook นะครับ ช่างนึกร้อยเอ็ด ทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ แล้วก็ทาง YouTube นะครับ ซื้อขายรถบรรทุก BY ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับมื้อนี้ผมสิพาทุกท่านมาเบิ่งรถที่เข้าใหม่นะครับ จากทางอู่เฮานะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ยังบ่ทันได้ล้างบ่ทันได้หยังกันเลยนะ ยังบ่ทันได้ล้างบ่ทันได้หยังกันเลยนะครับ สำหรับรถตัวนี้นะครับรถตัวนี้เป็น เอ็น พี อาร์ เอ็น เค อาร์ นะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงนะครับ ปีสี่สิบนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงปีสี่สิบห้างแท้นะครับ เครื่องดี คัสซี่งาม พร้อมตู้เป็นตู้น้ำแข็งนะครับยาวสี่เมตรสามสิบนะครับกว้างเมตรเก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวจะพา ทุกท่านเขามาเบิ่ง รายละเอียดโดยร่วมกันนะครับเริ่มจากคัสซี่ก่อนเลย นะครับ คัสซี่ นี่ข้อคัสซี่นะครับ ข้อคัสซี่ คัสซี่งามนะครับคัสซี่งามตลอดเส้นเลย นะครับ คัสซี่งามตลอดเส้นเลย ยางดีเจ็ดเส้นนะครับยางดีเจ็ดเส้นพร้อมตั้งยางอะไหล่นะครับ พร้อมตั้งยางอะไหล่ คัสซี่งามๆนะครับคัสซี่งามๆเดิมๆเลยนะครับ คัสซี่งามๆเดิมๆเลย เบิ่งภายในในตู้กันนะครับ ภายในตู้เป็นตู้น้ำแข็งนะครับเป็นตู้น้ำแข็งเป็นตู้เลสนะครับ เป็นตู้เลส พร้อมใส่งานเลยนะครับ พร้อมใส่งานเลย ตัดตามสภาพกันไปก่อนนะครับ เพราะว่าตั้งอูเฮากะเขียดรถน้ำบ่ทันนะครับ ทางอู่เฮาเห็นรถนำบ่ทันนะครับ คัสซีงามๆนะครับเครื่องดี เดี๋ยวมาเบิ่งภายในกันนะครับเบิ่งภายในกัน ไฟมายกหัวให้หน่อยนึงได้แล้ว ภายในก็ต้องมีเก็บงานหน่อยหนึงนะครับพอพวกฝาเจฝาอย่างมันบ่ครบนะครับ ต้องมีเก็บงานหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ มันบ่มีรถขายนะครับช่วงนี้บ่มีรถขายต้องตัดตามสภาพกันไปก่อนนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับเครื่องแห้งๆเลยยังบ่ทันได้ล้างนะครับ ยังบ่ทันได้ล้าง เครื่องดีนะครับ เครื่องดี เอาลงกัน ก็มีภายในนะครับที่ที่ได้เก็บงาน เครื่องนี่ถือว่าดีเลยนะครับ ก็มีผุนิดหน่อยนะครับฝากันความร้อนก็ยังครบอยู่นะครับแต่เครื่องนี่ดีเลยนะครับ บ่ดังเราก็บ่อายนะครับ เอาลงนะ สำหรับรถตัวนี้นะครับตัดตัดตัดตามสภาพนะครับ ผมเอาลงแห้งๆเอาลงแห้งๆถ้าตัดตามสภาพนะครับผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ ตามสภาพนี้นะครับสองแสนสองหมื่นห้าพันบาท ตามสภาพนี้นะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรง เป็นตู้น้ำแข็งนะครับ ความใส่งานเลยเครื่องดีคัสซีสวยนะครับ กามีได้เก็บภายในนิดหน่อยนะครับ สองแสน สองหมื่นห้าพันบาทนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจกะติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามา ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ เป็นเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ของผมนะครับ กาสิมีรถเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับอาทิตย์หน้าคันบ่มีหยังผิดพลาดกะน่าจะเข้ามาอีกอยู่ สามสี่ คันอยู่ นะครับนะ ก็ฝากทุกท่าน ติดตามไว้นำนะครับ รถบ่ค่อยหลายนะครับช่วงนี้ทางอู่เฮากับรถก็บ่ค่อยหลายนะครับ ก็สิมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่ แต่ที่พร้อมใส่เลยตอนนี้ยังบ่ทันมีนะครับ ทางทีมงานเฮาก็กำลังเล็ง เล็งงานให้อยู่เพื่อ สิได้รถให้ลูกค้าได้ เอาไปใช้งานกันนะครับ สำหรับพิกัดอูเฮานะครับ อูเฮาก็ตั้งอยู่ถนนปัทมานนท์สาย สองหนึ่งสี่นะครับ ออกจากอำเภอจตุรพักตรพิมาน มาทางอำเภอเกษตรวิสัยสี่กิโลเมตรนะครับ อยู่บ้านหนองตอ อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอูทรัพย์ประเสริฐยนต์ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ